ความคุ้มค่ากลับมาอีกครั้งกับร้าน JBTopup ร้านบริการเติม Robux ที่คุ้มค่าที่สุดในเวลานี้ ด้วยระบบการเติม Robux ที่ไม่เหมือนใคร เติมแล้วได้พรีเมียมฟรี หากคุณมีพรีเมียมอยู่แล้วก็สามารถที่จะเติมได้อีก เติมได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งต่อเดือน บอกเลยว่าเจ๋งมากๆ เท่านั้นยังไม่พอ ราคายังถูกแถมส่งไวภายใน หนึ่งถึงสามสิบ นาทีเท่านั้น สนใจใช้บริการสามารถ search Facebook JBTopup หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ในวันนี้เรากลับมาอยู่ใน map Drill Digging Simulator ฮะ ในคลิปนี้เจ้า map นี้มีอัปเดตเข้ามานะครับ และไม่ได้เล่นไปแค่ หนึ่ง อาทิตย์เนี่ย อัปเดตเข้ามาเยอะพอสมควรเลยฮะ อัปเดตหลักๆที่ผมเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือ โลกใหม่ที่คุณจะต้อง Rebirth ครับ เจ้า map นี้มีการ Rebirth แล้วฮะ ซึ่งการ Rebirth เนี่ยต้องปลดล็อกในโซนที่เดี๋ยวนะหนึ่ง สอง สาม สี่ โซนที่ สี่ เพื่อที่จะ Rebirth ที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งการ Rebirth เนี่ยจะ reset ในเรื่องของถ้วยรางวัลแน่นอนเลย แต่ว่าจะได้รับในเรื่องของ premium token อันนี้น่าสนใจนะ ซึ่งโทเค็นหรือว่าเหรียญเนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปอัปเกรดในโซนคริสตัลได้อย่างแน่นอนครับ แต่ว่าต้อง rebirth ก่อนหนึ่งครั้ง และก็ดูเหมือนว่าจะอัปเดตโลกใหม่เข้ามาครับโลกพ่อมดฮะ ซึ่งจะต้องใช้ในเรื่องของถ้วยรางวัลเนี่ย ห้าร้อย ถ้วยในการที่จะปลดล็อกนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ สองร้อยห้าสิบสอง อีกแค่ครึ่งทางเนี่ยก็สามารถที่จะปลดล็อกได้แล้วนะ แต่ก่อนที่จะปลดล็อกเนี่ยผมอยากที่จะ rebirth จังเลย ผมคิดว่าเขาจะ reset ในเรื่องของถ้วยรางวัลแน่ๆครับ แต่คิดว่าน่าจะคุ้มค่า แต่ประเด็นก็คือที่ขุดผมนั้นจะถูก reset ด้วยหรือเปล่า และเดี๋ยวก่อน What? นี่คือที่ขุดแบบ วี ไอ พี ครับ ราคา หกสิบ trillion ถ้าเกิดผมซื้อ โอ้ ต้องซื้อ game pass ก่อนฮะ อืม ว่าแล้วก็ซื้อเลยแล้วกันนะ สามร้อยเก้าสิบเก้า Robux ครับ ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะ อันนี้ผมซื้อให้ดูเลยแล้วกัน แล้วก็ราคาเนี่ย หกสิบ trillion ตอนนี้ผมยังซื้อไม่ได้นะ เดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อแล้วกัน แต่ก่อนอื่นฮะ ขอ rebirth ก่อนเลย ซึ่งถ้าเกิดคุณ rebirth นะครับ เขาเขียนไว้อย่างชัดเจนนะครับ ว่าถ้าเกิดคุณ rebirth เนี่ย คุณจะเสียในเรื่องของสัตว์เลี้ยงที่ขุดถ้วยรางวัลแล้วก็เงินฮะ โอ้โห แต่ว่าอะไรที่เกี่ยวกับ Robux เนี่ยจะไม่หายไป ก็พอรับได้นะ ได้รับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด โทเค็น เอาละ rebirth What? โอ้โอเดี๋ยวก่อนนะ ผมต้องมีในเรื่องของที่ขุดอันสุดท้ายก่อนฮะ นั่นก็คือที่ขุดอันนี้ ห้าสิบ trillion เลยเหรอ อู้ โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ ผมเพิ่งเห็นเจ้าตัวนี้ครับ นี่คือสัตว์เลี้ยงเทพทรูของโซนนี้ คูณเงินอยู่ที่ สามหมื่น แต่ว่าตอนนี้ฮะ ผมมีที่ขุดที่ดีที่สุดในโซนน้ำแข็งนะครับ เดี๋ยวมาลองขุดที่โซนนี้ดูว่าจะพอขุดได้หรือเปล่านะ ลองขุดดูฮะ โอ้ เดี๋ยวนะ พอใช้ได้นะเนี่ย แต่ดูเงินที่ขึ้นสิฮะ เงินนั้น <laughs> ขึ้นน้อยมากๆฮะ กลับมาที่ด้านบนก่อนครับ ถ้าเกิดเปิดหน้าร้านค้ามา โอ้ limited อีกแล้วเหรอ สัตว์เลี้ยงเหล่านี้สามารถที่จะก๊อปปี้พลังได้ครับ แต่ว่าผมไม่สนใจนะ ผมสนใจอันนี้ครับ แพ็คอันนี้ราคา สองร้อยสี่สิบเก้า Robux จะได้เจ้าตัวสัตว์เลี้ยงคูณ สามหมื่น แล้วก็เงินเนี่ย ยี่สิบห้า trillion สองร้อยสี่สิบเก้า Robux อันนี้คุ้มสำหรับผมนะ แต่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยอย่าซื้อตามนะครับ สองร้อยสี่สิบเก้า Robux อ่า ได้ไปแล้วฮะ แล้วก็อีก สองร้อยสี่สิบเก้า Robux หลักๆเนี่ยผมอยากได้เงินนะ สองร้อยสี่สิบเก้า ซื้อมาเรียบร้อย กด Equip Best มาเลย โอ้โห คูณ สามหมื่น ฮะ ซึ่งมันเยอะมากๆเลยนะ แล้วก็เงินที่ได้ครับ เราก็ต้องมาซื้อที่ขุดอันสุดท้ายในโซนนี้ จากนั้นก็สามารถที่จะ rebirth ได้เลยถูกไหม แต่ก่อนที่จะ rebirth ครับ ขอลองประสิทธิภาพของที่ขุดอันนี้ก่อน ไหนดูซิว่าจะสามารถขุดได้อย่างง่ายดายหรือเปล่า ว้าว ขุดได้ง่ายมากๆท่านผู้ชม และดูเงินผมที่เพิ่มขึ้นฮะ แป๊บเดียว สี่สิบหก trillion ถ้าเกิดผมขุดสองรอบเนี่ย ผมสามารถที่จะซื้อที่ขุด วี ไอ พี ได้เลยนะ ดูสิฮะ มันง่ายมากๆ และ หนึ่งร้อย trillion ไหม โอ้โห อีกนิดเดียวฮะ เก้าสิบเก้า trillion ครับ ซื้อที่ขุด วี ไอ พี ซึ่งที่ขุดอันนี้นะครับ พลัง หนึ่งร้อย ล้าน cooldown ศูนย์จุดหนึ่งห้า ถ้าเกิดเทียบกับสายฟรีเนี่ย โอ้ หูเดี๋ยวก่อนนะ นี่คือที่ขุดสายฟรีฮะ พลังสี่ แต่ว่าอันนี้พลังหนึ่งร้อยล้านเลยเหรอ อันนี้มันจะไม่ โอ พี เกินไปใช่ไหม มาลองขุดดูฮะ และ โอ้ my god ท่านผู้ชม ผมสามารถที่จะ one shot ได้ทุกชั้นเลย เรียกได้ว่าไวมากๆครับ เอาละได้เวลาที่ผมจะ rebirth แล้วนะ แต่ว่าถ้าเกิดผม rebirth ตอนนี้ผมได้ หนึ่งร้อยสามสิบสาม โทเค็น อาจจะหมายความว่าถ้าเกิดผมมีเงินหรือว่าถ้วยรางวัลเยอะกว่านี้เนี่ย ผมอาจจะได้โทเค็นเยอะกว่านี้สินะ เอาละลองดูฮะ เผื่อว่าจะได้โทเค็นเยอะกว่านี้ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนว่าจะใช้เวลาไม่นานครับ ตอนนี้ผมมี ห้าร้อย ถ้วยรางวัลเป็นที่เรียบร้อยครับ เพราะว่าในโซนนี้นะครับ ถ้าเกิดเข้าเส้นชัยเนี่ย จะได้ถ้วยรางวัล แปด ถ้วยเลยนะ และก็แน่นอนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผมสามารถที่จะปลดล็อกดินแดนใหม่หรือว่าดินแดนพ่อมดได้แล้วนะครับ ปลดล็อกมาถึงก็เจอสิ่งนี้ก่อนเลย น่าสนใจแต่เดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อแล้วกันนะ ตรงนี้อย่าบอกนะว่ามีที่ขุด วี ไอ พี โอ้ไม่มีฮะ แต่ว่านี่คือที่ขุดที่ดีที่สุดครับ ราคา <laughs> เจ็ดสิบห้า คิว แต่เดี๋ยวก่อนนะ พลัง สิบห้า ล้านเหรอ Wait what เดี๋ยวนะ ที่ขุดผมเนี่ย พลัง หนึ่งร้อย ล้านครับ แต่ว่านี่คือที่ขุดสายฟรีที่ดีที่สุดฮะ พลัง สิบห้า ล้าน นั่นหมายความว่าที่ขุดอันนี้สามารถที่จะขุดโซนนี้ได้อย่างง่ายดายถูกไหม และเหลือจะเชื่อท่านผู้ชมฮะ โอ้ เดี๋ยวนะผมเผลอซื้อสิ่งที่ไม่ควรซื้อมาท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนฮะในความเหลือเชื่อก็ยังมีความเหลือเชื่ออีกฮะเพราะว่าที่ขุดที่ดีที่สุดของผมเนี่ยไม่สามารถที่จะขุดแบบ one shot ได้นี่คือที่ขุดพลังหนึ่งร้อยล้านนั่นหมายความว่าจะต้องมีที่ขุดที่พลังเยอะกว่าหนึ่งร้อยล้านและนี่คือชั้นสุดท้ายครับโอ้โห ใช้เวลาในการขุดนานมากอีกแค่นิดเดียวฮะผมก็จะถึงชั้นล่างสุดแล้วดูเหมือนว่านี่จะเป็นชั้นสุดท้ายฮะมาขอละครั้งนี้ขอเจอเส้นชัยอ้าวยังไม่เจอโอ้โหเดี๋ยวก่อนใช้เวลานานพอสมควรเลยนะสำหรับเจ้าโซนนี้เนี่ยมาฮะและโอ้ เรียบร้อยครับถ้าเกิดเข้าเส้นชัยของโซนนี้ได้ไปเลยฮะสิบเอ็ดถ้วยรางวัลรับมาเป็นที่เรียบร้อยซึ่ง อันนี้น่าสนใจมากเลยถ้าเกิดผมเปิดร้านค้ามาไม่มีท่านผู้ชมฮะไม่มีแบบเป็นแพ็คหรออืมอันนี้เสียดายแฮะแต่ถ้าเกิดคูณ หกหมื่น ขนาดนี้ สองร้อยสี่สิบเก้า Robux เท่ากันเลยฮะสำหรับใครที่อยากเติม Robux ราคาถูกส่งไวทันใจภายใน หนึ่งถึงสามสิบ นาทีเนี่ยก็แนะนำร้าน JBTopup เหมือนเดิมนะครับนี่น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่คูณเยอะที่สุดในตอนนี้ก็ว่าได้ครับคูณเงิน หกหมื่น ซึ่งผมใช้งานมาเป็นที่เรียบร้อยนะส่วนไข่สายฟรีฮะราคาเริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบ trillion แล้วก็แพงสุดเนี่ย สองจุดห้า คิว ดี กลับมาที่โลกที่สี่ฮะเพื่อที่จะ rebirth ครับตอนนี้เนี่ยผมสามารถที่จะรับโทเค็นได้ถึงสองร้อยห้าสิบโทเค็นว่าแล้วก็ rebirth เลยแล้วกันนะและ What ตอนนี้ผมอยู่ในโลกของ โอ้ ผมอยู่โลกนี้เป็นที่เรียบร้อยฮะและตรงนี้คืออะไรเอ่ยดูเหมือนว่าจะเป็นที่เก็บของฮะตรงนี้เป็นร้านค้าซึ่งเราสามารถที่จะเอาเพชรจากการ rebirth เนี่ยมาซื้อได้ครับผมอยากได้อะไรที่เพิ่มในเรื่องของถ้วยรางวัลมากๆเลยอันนี้เพิ่มถ้วยรางวัลหนึ่งอันนี้เพิ่มถ้วยรางวัลสามครับราคาสองร้อยห้าสิบผมว่าอันนี้คุ้มสุดนะ <laughs> ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ผมใช้งานหรือยังเอ่ยน่าจะอ่าใช้ได้เป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ก็คือผมสามารถที่จะได้ถ้วยรางวัลเพิ่มขึ้นสามถ้วยถูกไหมอันนี้ผมน่าจะเข้าใจถูกนะฮะกลับมาที่โซนแรกฮะในโซนนี้มีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่าโซนนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนฮะแต่ว่าสัตว์เลี้ยงผมนั้น <laughs> ยังอยู่เหมือนเดิมครับวงเล็บว่าสัตว์เลี้ยงเทพทูนะแต่ถ้าเกิดสัตว์เลี้ยงสายฟรีเนี่ยคือหายหมดเลยนะครับส่วนตรงนี้ วี ไอ พี มีไหมมี วี ไอ พี ด้วยครับแต่ว่าราคาเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่ง billion ซึ่งมันแพงนะแต่เดี๋ยวก่อนนะดูเหมือนว่าผมจะมีที่ขุดแบบ rainbow ครับซึ่งที่ขุดแบบ rainbow เนี่ยเป็นที่ขุดแบบเทพทูนะซึ่งก็ไม่หายไปนั่นเองเดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมมีสัตว์เลี้ยงเทพทูในโซนเริ่มต้นเนี่ยจะขี้โกงแค่ไหนนะว่าแล้วก็ <laughs> ดูเงินผมสิฮะ สิบสอง billion และก็ ยี่สิบ billion ได้อย่างง่ายดายท่านผู้ชม และก็แน่นอนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยพลังจากการ rebirth น่าจะทำงานแล้วนะครับ ผมควรที่จะได้ สี่ win ถูกไหม และ โอ้ ผมได้ สี่ win จริงด้วยฮะ ว่าแล้วก็ซื้อที่ขุด วี ไอ พี ครับ อันนี้เนี่ยจะมีพลัง สามร้อย แล้วก็โซนถัดไปต้องมีในเรื่องของถ้วยรางวัล สิบ ถ้วยฮะ ซึ่งง่ายมากๆ ปลดล็อกโซนที่สอง ได้เป็นที่เรียบร้อยฮะ ปลดล็อกโซนที่สองเลย โซนนี้ได้ถ้วยรางวัล สาม ถ้วย แต่ก่อนอื่นครับ ขอซื้อที่ขุด วี ไอ พี ก่อน พลัง สามหมื่น ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยฮะผมแนะนำเลยนะครับว่าถ้าเกิด rebirth ไปแล้วเนี่ย แนะนำว่าให้ซื้อในเรื่องของของตกแต่งแล้วกันนะ เป็นของตกแต่งที่จะเพิ่มการได้รับถ้วยรางวัลฮะ ซึ่งน่าจะคุ้มที่สุดแล้วก็ว่าได้ และก็ดูเหมือนว่าเราสามารถที่จะใช้สูงสุดได้ถึง หก อันเลยนะ ซึ่ง หก อันเนี่ยมันเยอะมากๆเลยและได้มาเป็นที่เรียบร้อยครับ หนึ่งร้อย ถ้วยรางวัล ปลดล็อกโซนที่สามเลย โซนที่สามเนี่ยก็จะมีในเรื่องของที่ขุด วี ไอ พี เหมือนกันฮะ ราคาอยู่ที่ ห้าจุดห้า trillion ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยครับ พลัง ห้าแสน นะผู้ชม <laughs> พลังมันเยอะมากๆเลยอะและก็แน่นอนนะครับว่าสามารถที่จะขุดโซนนี้ได้อย่างง่ายดายเลย ผมลองขุดที่ตรงกลางเลยนะ ดูซิว่ารูเนี่ยจะใหญ่ได้แค่ไหนฮะ และมาลองขุดดู <laughs> เดี๋ยวก่อน แทบจะขุดได้ อื้อหือ ทะลุทะลวงมากๆฮะ อันนี้คือ โอ พี เกินไป และรับมาเลยครับ เก้า win เอ๊ะ หรือว่า แปด เพราะว่าอันนี้มันน่าจะบวก สาม ถูกไหม ได้มา แปด win ฮะ ต่อหนึ่งรอบ แล้วก็โซนถัดไปเนี่ย ต้องมีทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ ถ้วยรางวัล ซึ่งก็บอกเลยครับว่าง่ายมากๆฮะได้มาแล้วครับ สองร้อยห้าสิบ ถ้วยรางวัล ปลดล็อกโซนที่สี่ ได้อีกครั้งฮะ และในโซนนี้เนี่ยผมชอบที่สุดเลยก็คือที่ขุด วี ไอ พี อันนี้ครับ นี่คือที่ขุดที่ทรงพลังที่สุดณตอนนี้แล้วก็ว่าได้ครับ พลัง หนึ่งร้อย ล้าน cooldown ศูนย์จุดหนึ่งห้า แต่ว่าเงื่อนไขก็คือจะต้องมี game pass วี ไอ พี นะครับ ถึงจะสามารถซื้อเจ้าที่ขุดอันนี้ได้และก็แน่นอนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผมสามารถที่จะ rebirth ได้อีกครั้งแล้วนะ แต่ว่าการ rebirth เนี่ยดูเหมือนว่าจะขึ้นอยู่กับถ้วยรางวัลด้วยครับ ยิ่งถ้วยรางวัลเยอะเนี่ยเราจะสามารถ rebirth แล้วก็ได้รับโทเค็นเยอะนั่นเองนะ อย่างตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่ สองร้อยห้าสิบสี่ ถ้วย ก็จะได้รับในเรื่องของโทเค็นเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบ โทเค็น แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าการอัปเกรดแต่ละอย่างหรือว่าการซื้อแต่ละอย่างเนี่ยราคาไม่ถูกเลยนะ อย่างอันนี้ฮะบวก ห้า ถ้วยรางวัลต้องการเพชรอยู่ที่ หนึ่งพัน เพชรฮะ ซึ่งถ้าเกิดให้ผมเดาเนี่ยเราน่าจะต้องมีถ้วยรางวัลประมาณ สองพัน ครับ เพื่อที่จะ rebirth แล้วก็ได้ในเรื่องของเพชรอันนี้มา โอ้โห ซึ่งมันน่าจะยากมากๆในคลิปนี้ แต่ถ้าเกิดให้ผมแนะนำนะครับ ผมแนะนำว่าอัปเกรดอันนี้เป็นหลักเนี่ยจะดีมากๆเลย และก็อย่างที่รู้ฮะว่าเราสามารถที่จะใส่ในเรื่องของอัปเกรดตรงนี้เนี่ยได้ถึง หก อัน และสามารถที่จะบวก เก้า อู้ บวกได้อีกเหรอเนี่ย โอ้โห ต้องบอกเลยครับว่าสายเทพทรูเจ้า map นี้เนี่ยขี้โกงมากเลยนะ ก็ถือว่าอัปเดตในครั้งนี้ฮะ ผมมาสั้นๆฮะ เพราะว่าสามารถที่จะปลดล็อกดินแดนสุดท้าย แล้วก็ rebirth ได้อย่างง่ายดายครับ รวมถึงที่ขุด วี ไอ พี อันนี้ฮะ มันทำให้ผมนั้นปลดล็อกทุกอย่างได้อย่างง่ายดายมากๆ เรียกได้ว่า โอ พี สมกับ วี ไอ พี มากๆเลย ถ้าเกิดใครที่อยากจะลองเล่นเจ้า map นี้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมฮะ ลองแวะมาเล่นกันได้นะ แนะนำว่าไม่ต้องเทพทรูแบบผมก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้กูลาแค่ฟันเจอกันคลิปหน้าครับ